อันนี้จ้ะ
ซิกสามหกห้ากระสุนเก้ามม จุดเด่นนะมันมันเบามันเล็กแต่ว่าโครงมันกรอบโครงล่างมันกรอบ
เขานิยมใช้กันไหม ส่วนมาก
ก็เขามาขายปืนสวัสดิการมันถูก มันถูกก็ <laughs> มันของถูกก็ต้องนิยมหรอวะ
เอ
<laughs>
นะ
อ
โอเค
เออ
สนนราคาสักเท่าไหร่ครับ
ถ้าท้องตลาดก็ประมาณ ถ้าสวัสดิการ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย แต่ว่า ไอ้ถ้าท้องตลาดก็ประมาณ หกเจ็ดหมื่นมั้งแต่ว่าผมผมว่าปืนมันกรอบไปก็มึงเอามือหักหักเลยเนี่ย
จริงเหรอครับ
เออเอาก็ลองหักสิ
ตัวพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะรุ่นต่อไปนะจ๊ะ
เบเรตต้าเก้าสิบสองราชาปืนพกเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพสูงซึ่งกองทัพ สหรัฐอเมริกาเคยคัดเลือกเข้าประจำกองทัพนิยมมาก
เพราะว่า
แต่มันแพง
อ๋อ
ถ้ามาขายสวัสดิการก็ห้าหมื่นกว่าบาทอะในขณะที่เอกบอกเมื่อกี้มัน
อ๋อ
สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย อ่ะ
อ๋อครึ่งครึ่ง
อันนี้ถ้าเปรียบเทียบรถก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่ เอ็ม โฟร์ แต่มันมีหลายยี่ห้อเขาทำนะอันสัตว์หลายบริษัทที่ทำกันนะแต่ถ้าบริษัทที่ดังๆก็จะเป็นของโค โค เอ็ม โฟร์ ใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก หรือ จุดสองสองสาม เป็นปืนที่เขาทำรุ่นใหม่แต่ยังใช้ระบบแก๊สรุ่นเดิมอยู่นะไม่ใช่ก้านกระสุนนะครับนี่ก๊อกสิบเจ็ด อันนี้เป็นปืนที่ผมชื่นชอบมากที่สุดหนึ่งมันเบา สองเนี่ยโครงพลาสติกมันถือว่าเป็นสุดยอดปืนโครงพลาสติก
รุ่นสุดท้ายจ้ะ
ห้าจุดเจ็ด มันมีปืนลักษณะอย่างนี้นะมันมีอยู่สองขนาดกระสุนสองขนาดที่เขาผลิตมานะฮะกระสุน สี่จุดหก กับ ห้าจุดเจ็ด เนี่ยปืนไอ้แป้งเนี่ยปืนไอ้แป้งแบบเนี้ยมีในห้างร้านปืนเนี่ยเขาเอามาให้ ผมทดสอบเขาก็คุยโฆษณาว่ายิงทะลุเกราะหัวมันน่าจะทำจากทางทางเซนคาบายหรืออะไรก็ไม่รู้นะเขาจะทาหัวสีดำๆแต่ถ้าลักษณะไอ้หัวที่หนูทาเงี้ยเป็นลูกกระสุนธรรมดาเขาก็อ้างว่าถ้ายิงบนเครื่องบินไปโดนตัวคนแล้วมันจะตีม้วนแตก
อืม
ไม่ทะลุไปที่คนอื่น
อืม
จะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติซื้อใช้อ่ะนะฮะซึ่งแต่เดิมเราใช้เก้ามมเวลา ชุด ที่จะช่วยเหลือตัวประกันบนเครื่องบินเราจะใช้หัวกระสุนเหมือนกับหัวกระสุนพลาสติกอ่ะซึ่งยิงสามารถทำอันตรายคนร้ายได้แต่ไม่ทะลุไปที่ผู้โดยสาร เขาก็เอาปืนให้ สี่จุดหก กับ ห้าจุดเจ็ด มาแต่ผมไม่ซื้อหรอกไอ้เหี้ยให้ฟรีกูก็ไม่เอา กระสุนแม่นัดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมเบิกใช้มายันผมเกษียณนั้น
อันนี้ปืนเนี่ย
เพราะว่ามันใส่ลูกได้ยี่สิบนัดไงมันใส่ลูกได้เยอะแล้วมันเบาดีไม่ไม่ชอบผมผมไม่ชอบไม่ชอบเพราะไอ้เหี้ยไปยิงใครแล้วปลอกกระสุนหล่นนะติดคุกเลยมันมีไม่กี่กระบอกประเทศไทยอะ
รู้เรื่องเลย
อ๋อ ถามมาว่าอาชอบ อันไหนมากที่สุด
รุ่นไหนมาก
ก็
อืม
ก็ถ้าให้เลือกกระบอกเดียวเลยนะให้ติดตัวไปเลย
แล้วที่คุณอาพกติดตัวประจำตอนนี้ที่
อย่าง กล็อก
กล็อก
อ่า
ก๊อกคือกล็อกถ้าพกติดตัวประจำก็จะเป็นกล็อกสามกระบอกก๊อกก็ก๊อกยี่หกก๊อกสิบเก้าก๊อกสิบเจ็ดแล้วแต่แต่ตอนท่านอนุทินบอกก็ห้ามพกปืนนี่ก็ไอ้กูพกหนังกระติกแทนหรือว่ามาเนี่ยนะ พกหนังกระติกกับมีดกว้างเอา